นะครับก็ต้องดูต้องมีลุ้นนะครับนอกจากได้รางวัลไปทำอะไรได้ นะครับ ร่วมมอบทุนในครั้งนี้นะครับและมอบมาให้กำลังใจขออนุญาตแจ้งนะครับสำหรับในรอบที่1นี้นะครับมีนักเรียนประถมศึกษาปีที่1 2นะครับจากโรงเรียนนักเรียนนครรังสิตเป็นปี และโรงเรียนดวงนี้นะครับ นครรังสิตนะครับด้านบนเวทีนะครับ
เนียมการศึกษา ค่าบำรุงมอบทุนการศึกษา และช่วยเหลือในวันนี้ ตามที่เทศบาลนครรังสิตได้ดำเนินการรับสมัครคัดเลือกนักเรียน นักศึกษาที่ขอรับทุนการศึกษาและเงินช่วยเหลือ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยกราบเรียนเชิญท่าน ร้อยตำรวจเอก
เด็กๆและเยาวชน นับเป็นกำลังสำคัญ ในการร่วมกันคิด ร่วมร่าง และร่วมสร้างสังคม ในการพัฒนาเริ่มตั้งแต่เด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นกำลังหลักในการพัฒนา เพื่อเป็นการสร้างรากฐานสังคมไทย นครรังสิตของเรา เป็นสังคมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในทุกๆด้าน ดังเช่น วิสัยทัศน์ในการพัฒนาของเทศบาลนครรังสิตนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ โอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผม
ท่านเลขานุการกิตติมศักดิ์ วงเด็กชายนัทธิยัตชนะในเด็กดีเด็กหญิงธนดาสุประมาณเด็กชายสุรเดชเหมือนแตงเด็กหญิงธนพรแก้วพิลาเด็กชายธีรพัฒน์จันทองเด็กชายสุวัฒน์เพชรทองเด็กชาย
เรียนชั้นอะไรอ่ะ
เด็กหญิงชุลีพร ศรีพรเด็กชายธนาบุตร นิสาคล้ามจริงเด็กหญิงนิชากรรัตน์ทีเดชเด็กหญิงปนัดดาอิสมากุล เด็กชายวิทยาพงษ์เผือกรอด เด็กชายกลิ่นอาลีเด็กชายสุรศักดิ์เกศชลาเด็ก นะครับเมนูฟัคเจอริงบริษัทปตทจำหน่าย นะครับหมายเลข43นะครับต่อไปครับหมายเลข
โอเค
ศรีปัฏฐาครับ164ครับเด็กชายแผ่นที่10นะครับสำหรับรอบที่2นะครับ